ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดแชร์คลิปด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมซาวาดะยอดนักดองกับเกม Elden Ring ใน part ที่ แปด กันแล้วเรามาอยู่กันที่คฤหาสน์ภูผาเพลิง กับการนั่งแอคแบบหล่อๆวันนี้เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปลุยกันต่อเลยดีกว่ากับการตามล่าบอสหนึ่งตัวที่เขาว่ากันว่าเป็นงูน่าจะชื่อว่าผู้พิพากษาไลขาดนะครับหลังจาก part ที่แล้วเราคุยกันเยอะมากวันนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่าขอลองใช้หน่อยละกันโค้งแห่งรูนโอ้โห ใช้ทีเลือดเด้งเป็นปอก <laughs> เลือดสุดจอ โอ้โหเพิ่มเลือดเยอะมากเลยอ่ะ นี่นะหรือโค้งแห่งรูนที่เขาว่ากันว่าจะทำให้แบบ พลังแห่งมหารูนเรามันจะยิ่งใหญ่ขึ้นเดี๋ยวเราเปิดตะเกียงก่อนดีกว่านะครับ เฮ้ยไอหนอนนี่คราวก่อนเรามีประเด็นกัน นี่แน่มันคือหอยทาก มันคือหอยทากครับมันไม่ใช่งู โหมืดมากเลยตรงนี้มี item ด้วย ปาดเนื้อไอ้ไงปาดเนื้อ ตรงนี้มีทางลงครับเรารีบไปดีกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลากับมันก็ได้เพราะว่า ยังไงซะมันก็เป็นแค่ลูกกระจอกใช่ไหม อุ้ย ตัวอะไรวะน่ะนักเลงเจ้าถิ่นมันเยอะจะเก็บของมันแล้วแอบหนีไปดีกว่าจะได้ไม่ต้องปะมือไงสวัสดีครับไม่มีเห็นหรอก <laughs> ไม่เห็นไม่เห็นหรอกได้อะไรมาตับแห้งอะไรก็ไม่รู้โอ้โหนักเลงเจ้าถิ่นมันเยอะเอาเราเจอกับเทวรูปมารตรงนี้ครับ เราเปิดเทวรูปมารก่อน โอ้โหตรงนี้ประตูหนึ่งบานด้วยครับลองเปิดดูสิ พาไปไหนเนี่ยประตูหนักเหลือเกินอึ๊บ อือหือหนักหน่วง ล้วนจะ เฮ้ย นี่มันภายในคฤหาสน์ภูผาเพลิงครับเราเจอกับลิ่มมาริกาหนึ่งอัน ทำการเปิดแหล่งรวมสัญญาณเปิดเพื่ออะไรยังไม่รู้เลย เฮ้ยตรงนี้ที่เราเคยมาใน part part ไหนสัก part หนึ่งอะที่มันมาจากที่วิทยาลัยเลยาลูคาเรียผมจำได้ที่มันเกิดตรงเนี้ย แล้วเราก็วิ่งไปอ๋อแสดงว่า มันเป็นทางที่สามารถเชื่อมกันมาได้ ตรงนี้มี item หนึ่งอันด้วยครับแต่ว่าเก็บยังไงก็ไม่รู้ ฝั่งนู้นเหมือนกับว่าจะมี คันโยกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าศัตรูก็มากมายเอ้ยโอ้โห ตัวอะไรวะน่ะ น่าจะเป็นงู หรือไม่ก็จิ้งเหลนครับโอ้โห วิ่งบนหลังคาก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยว ไม่โดนไม่โดนโอ้โหโดนก็ไม่ลดหรอกบอกให้เลือดพี่นะเยอะพี่อัพมาแล้ว เฮ้ยตายป่าวะ เป็นไง เหนือชั้น เหนือชั้นลงไปตายไหมเนี่ย อาจจะไม่ตายเอ้ยมีห้องหมอกด้วยอ่ะ เราลองเปิดดูหน่อยดีไหมว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ใช้กุญแจดาบหินนะครับในการ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูอัพเลือดมาแต่ไม่ได้แข็งแกร่งเลยทำไมขยับไม่ได้ครับเนี่ยอยู่ในสภาวะ ถ้าตายนี่มันมันรีใหม่นะถ้าตายนี่รูนหายนะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ตรงนี้มีไอเทม ตัวเฮีย ตัวเฮียเยอะมาก ลงมาที่ไหนครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เราจะไปฝั่งนู้นที่มันสามารถไปเปิดคันโยกได้ ส่องกล้องแป๊บ น่าจะต้องไปแถวนั้นหรือเปล่าครับ เพราะว่าเหมือนกับมีกระเช้าที่เป็นลิฟต์นะเห็นไหมอาจต้องไปทางนั้นก็เป็นได้นะครับ มันเป็นเมืองลาวาหมดเลยนะที่คฤหาสน์ภูผาเพลิงแห่งนี้เนี่ย นี่ไงทางขึ้นเจอละ มีอสรพิษแห่งมิโนะจอดอยู่หนึ่งตัว อะไร อะไร อะไรฮะ อะไร อย่าให้เอาจริง ตายซะ ตรงนี้ขึ้นได้ด้วยครับ นี่ไงเป็นลิฟต์ ตรงนี้ก็มีลิฟต์ เหมือนกับว่าเอาไว้ลงไปข้างล่างนะ ลองลงไปดูดีไหมเนี่ย หรือไม่ต้อง <laughs> หรือไม่ต้อง ขึ้นดีกว่า น่าจะเป็นทางที่แบบ เราเอาเป็นว่าเราเน้นที่ตัวคันโยกก่อนดีกว่า จะได้ไม่ออกนอกลู่นอกทาง สวัสดีครับ <laughs> มีการต้อนรับอย่างกระชับมิตรมาก เข้าได้ด้วยครับ โล่งเชียว โล่งมาเชียว นี่ไงคันโยกที่เราหมายมั่นปั้นมือว่าจะเปิด เปิดเพื่ออะไร เอ๊ะ กลไก เขื่อนเหรอ หรือประตู มันคือสะพานข้ามแม่น้ำแควใช่ไหม สะพานข้ามแม่น้ำแคว ร้อนระอุแน่นอน เหยียบปลายเท้านี่พองเลยนะเนี่ย โอ้โห รดน้ำด่วน รดน้ำด่วน อ๋อ มันคือการแบบว่า เปิดเพื่อแบบทำให้ shortcut มันสามารถเดินหากันง่ายขึ้นแค่นั้นแหละใช่ไหม อ๋อ อยู่ๆก็ภาพมืด อุ้ย ใจเย็น อะไรของมันวะน่ะ ไอ้นี่บ้าคลั่ง เฮ้ย เป็นบ้าเป็นบออะไรของมันเนี่ย นี่เนี่ย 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 อะไร ไอ้หมอนี่มันบ้าครับ นี่แน่ เพลงดาบน้ำแข็ง <laughs> ม่านหมอก ห้องบอสใช่ไหมเนี่ย แสดงว่านี่คือห้องบอสเหรอ โอ้ สถานที่ดูไม่ค่อยเป็นใจเลยอะ ลองเข้าไปดูก่อน คงไม่ใช่หรอกมั้ง อาจจะเป็นแค่ ลิมิรุออกมา อย่าให้ฉันต้องเอาจริง โอ้โหขุนนางขุนนางมังสาเทพอุ้ยแหลก เกมไม่ดีโอ้ลิมิรุสุดยอด ก้าวน้ำแข็ง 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 นี่ไงไปเจอโอ้ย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 โอ้โหแรงแรง ลิมิรุ นี่แน่ย่ำน้ำแข็งย่ำน้ำค้างแข็ง อุ้ยแทงโคตรแรงเลยนี่ขนาดว่าเพิ่มมหารูนอัพเลือดมายังแทงแรงเลยอ่ะ มันทำอะไรวะน่ะโอ้มันระเบิดรอบตัว ใจเย็น วิ โอ้มันกิ้งมันเป็นหินกิ้งโจจิโจจิรถถังมนุษย์ ไม่เก่งหรอกเนี้ย ย่ำน้ำค้างแข็ง ย่ำน้ำค้าง <laughs> โอ้ยอย่าอย่าเย็นโอ้ เราเก่งเกินไปว่ะเราเป็นพระเอกที่เก่งมากเลยอ่ะนี่ไงย่ำน้ำค้างแข็งย่ำน้ำค้างแข็ง โอ้โหงงสิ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  งงสิโอ้ยเจอเจอความเสื่อมสลายของลิมิรุ ยืนเดี่ยว โอ้โหลิมิรุ ย่ำน้ำค้างแข็ง เอาเอาตะ ตายตายเลยอ่ะ ไม่น่าเลยว่ะเก่งเกิน ตัวฉัน เครื่องเย็บมังสาเทพ นี่บอสหรือว่าอะไรครับเนี่ยกระจอกเกิน ระเบิดพลังข้าง นั่งพักแป๊บถ้าเกิดผมเดินไปเก็บไอเทมตรงนั้นผมจะโดนแดกหัวไหมเนี่ย <laughs> จะโดนแดกหัวไหมจะโดนแดกหัวไหม ไม่โดนหรอกมั้ง คงจะเป็นแค่พ็อปแหละถุงน้ำค่ำอสรพิษเฮ้เอามาทำอะไรอ่ะจะว่าไป part ที่แล้วเขาบอกว่าให้เราไปหาหอกใช่ไหมที่อยู่ที่โถงอ่ะ แล้วหอกอยู่ไหนอ่ะ หอกใช้ในการฆ่างูอะไรของมันน่ะ โอ้โหตรงนี้มีลิฟต์หนึ่งอันลองนั่งดูก่อนครับ ตรงนี้ไปต่อได้ ตรงนี้ก็ไปต่อได้ ลองสำรวจดูก่อนว่า ตรงนี้มีหอกหรือเปล่าแถวนี้มันก็คงจะมีแค่ให้เราวิ่งเก็บไอเทมหรือเปล่าโอ้ เอ้ยจะโดดขึ้นขอบ ตรงนี้ลงได้นะครับไม่รู้ว่าลงไปแล้วจะรอดตายหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะเป็นทางไปต่อหรือเปล่าไม่มั่นใจ จะว่าไปประตูโอ้ยอุ้ย โอ้ มาทำให้ตกใจเพื่อ ตรงนี้มีริมนาฬิกาหนึ่งอันด้วยเราเปิดริมก่อน เรามีริมหนึ่งอันตรงนี้ครับแต่ตอนแรกผมเห็นประตูหนึ่งบานที่มันมีหมอกอยู่อะไม่รู้ไปไหนแล้วไง อ๋อนี่ไง ใช่หรือเปล่า โดดมา ตรงนี้มีห้องมีอะไรก็ไม่รู้อ๋อนี่ไงน่าจะเป็นซอกตอนแรกหรือเปล่าที่เราเห็นว่ามันสามารถไปได้อ๋อนี่ไงประตู อ๋อมันพากลับมาตรงนี้ก็คือประตูห้องบอสตอนแรกนั่นแหละ ตรงนี้ก็เข้าได้ด้วยเราลองมาเข้ากันก่อน กลไกไม่ทำงานแสดงว่าไปไม่ได้ต้องกลับไปข้างบนกลับมาข้างบนตรงนี้ก็น่าจะไปได้แต่มีพวกนี้ขวางทางอยู่ก็เลยต้องตีทีละตัว ตีทิ้งให้หมดเลย เอ๊ะทำไมยิ่งวิ่งมามันยิ่งขึ้นมาบนยอดหน้าผาวะเนี่ย ไม่ใช่ว่า จะหลอกมาเฮ้ยเก็บไม่ได้ หลอกมาฆ่าอะไรงี้ไม่เอานะเหมือนตันเลยครับแต่ว่าตรงนี้โดดได้ เอ้ยเสียวมันชอบแบบว่ามีหน้าผงหน้าผาแตกได้ไงกลัว กลัวตาย ตรงนี้ขึ้นมาที่โอ้บ่อลาวา มาทำไมวะเนี่ย อึ๊บ มาทำไมบนนี้งง อุ้ยตกใจโลเซนเมด ฟันโอ้ยฟันไม่เข้าเลยอ่ะอย่าสู้ดีกว่าครับแม่งแข็งขนาดนี้ ไม่ไม่น่าตายใช่ไหมโอ้ลงได้จริงด้วย ไม่น่าตายครับแสดงว่าอาจต้องสไลด์ไป ให้มาเจ็บตัวเล่น เอ้ย วงกลมปาดปาดปาดนี่ไงเอาปากกามาวงเฮ้ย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 พี่ใจเย็นคุยกันก่อน เข้ารูนี้ก่อนนะ เข้ามาก่อน ถือว่าพักหายใจ ฮิว ไม่รู้ถูกทางหรือเปล่าแต่ว่าขึ้นมาบนนี้แล้วอะเราอยู่บนสะพานครับ ถือว่าปีนขึ้นมาก่อนแล้วกันเอาตัวรอดก่อน ถูกผิดไม่รู้แต่ว่าขอขึ้นมาก่อนครับ ใครเขาเป็นอะไรกันวะเนี่ย นั่งกันมึนเลย ปาดปาด ปาดเอ้ยเจ้าอสรพิษมา อุ้ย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  เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย นี่ไงปาดเนื้อไปหนึ่งดาบ โลเซนไมเดนกลับไปที่เดิมแล้วครับ สงสัยวันนี้จะยาวหน่อยแล้วครับดูจากทรงแล้วเพราะว่า ยังหาทางไปต่อไม่ค่อยเจอมันกว้างมากเลยที่เนี่ย อุ้ยใครนะอุ้ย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 ไอ้นี่แน่ โอ้ยตกใจขาสั่นเลย ทำไมมืดขนาดนี้อันนี้ลิฟต์ครับ อย่าบอกนะว่าเป็นลิฟต์ที่พาลงมาข้างล่างเป็น shortcut ใช่ไหมโอเคมันคือลิฟต์ที่พาลงมาข้างล่างที่เดิมครับโอเคกลับมาที่เดิมอีกรอบนึง ลีลาเยอะ ลีลาลีลา ไป ตายไส้โง่ ท่าเยอะเหลือเกิน ระบำมรกตรอบตัวอะไรของมันน่ะโอ้ระบำแส้ระบำเงี้ยวง้าว ไหนหงไหนหอกอะไรของมันวะยังไม่เจอหงหอกเลยครับ หงหอกอยู่ที่โถงไหนหอกไหนโถง เปิดได้เปิด ประตูหนักมาก หนักจริงๆ มาผิดห้องหรือเปล่าเขาไม่รู้นะครับเนี่ย ดูแล้วเหมือนเขากำลังพยายามนั่งทำพิธี บวงสรวงกันอยู่ครับ บวงสรวง เราซึ่งเป็นนินจานะครับก็ทำการ <laughs> ลอบเลนเข้ามาก่อนด้วยความเงียบเชียบ เพราะฉันไม่อยากสู้กับใครไงกุญแจดาบหินหนึ่งอันครับเปิดเลยแล้วกัน เปิดไปก่อนดีกว่าไม่ได้ใช้ อุ้ยใช้สองอันเลยเหรอเปลืองเกิน หวังว่าจะไม่คิดผิดนะ โอ้ ผมว่านี่ไม่น่าใช่ทางที่ถูกต้องในการมาวะมันดู ลึกลับซับซ้อนเกินไปวะ <laughs> กลับดีกว่า อาจจะเป็นที่เอาไว้เก็บไอเทมแบบ ก๊วกๆหรือเปล่าไม่มั่นใจ ไม่น่าใช่ waypoint ของเราหรอกผมว่า นี่ไงไอ้นี่ เดินรอบเลนกลับมาตรงนี้ เสียบไส้ไปหนึ่งทีโดนเข้าไปเสียวไส้ทีน้อง หือหือ monster ไฟคงจะกลัวน้ำแข็งสินะ ย่องย่องต้องย่องไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก ตาดีอีก ตาดีได้ตาร้ายเสียนะอย่านะ นี่เนี่ยกวาดพื้นใหญ่เลย เอากดผิดกดผิด <laughs> กดผิด กดผิดอย่าทำได้ใจ แค่กดผิดนิดหน่อยโทษที นึกว่าเราใส่เวทมังกรอยู่ ดันไปใส่เวทฮิวไว้ อันนี้มีไอเทมหนึ่งอันนะครับไหนๆก็ผ่านแล้วก็ขอหน่อยแล้วกันพี่โอ ทุลีอสรพิษจิ้งเหลน จิ้งเหลนไฟ ไม่อยากได้หรอกทุลีอะไรเนี่ย ฮะ ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้เอาฮาหรือเอาจริงจังครับเนี่ย ไม่ได้เอาฮาใช่ไหม ตอนแรกคิดว่าลูกบอลที่ไหนได้มันเป็นงูเหมือนเป็นจิ้งเหลนที่แบบยังออกจากไข่ไม่เสร็จอะ บนหัวยังมีไข่อยู่เลยเก้าอี้ใครวะเนี่ยเก้าอี้ราชาหรือเปล่า โอเคออกมาต่อครับ ประตูมิติ ไปไหนอะ ลองดู ริมมาริกาโอ้ พามาเจอบอส แตะที่พรหนึ่งครั้ง มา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 ลุยบอสดีกว่าเสียเวลามานานแล้วไปกัน ฮึบโอ้นี่หรืองู เอ้ย แล้วนี่คือหอกที่ให้ตามหา อยู่ที่โถงเออก็โถงจริงแหละเป็นโถงจริง แล้วไม่บอกล่ะครับว่าอยู่ในโถงที่เจอกับบอสเลย มันดียังไงอะครับหุย จริงปะเนี่ย โอ้ย อาวุธเทพเจ้า โหดเกินลิไม่รู้ออกไม่ได้ลูก งูตัวนี้สิ้นชีพแล้วงูตัวนี้สิ้นชีพแล้วเจอหอกอย่างนี้ เจอหอกอย่างนี้นี่ไม่รู้ลูกพ่อเอาเป็นว่าไปฆ่ามันกันดีกว่าจะแน่สักแค่ไหนกันเชียวกับไอ้แค่งูเงี้ยวเขี้ยวขอ พระเจ้าตาเองน่ะก็สั่งสอนไว้ว่าการฆ่างูน่ะงูยักษ์ผู้กลืนกินเทพเจ้า ว้าว ว้าว ว้าวว้าวโอ้ดูลิไม่รู้ดิโอ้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  โอ้นี่ไม่รู้สามารถ กวัดแกว่งหอก นั้นได้ พ่นไฟ นี่ไงมังกรเพลิงไปก่อนหนึ่งที หงหอกไม่ต้องใช้หรอกมั้ง เรายังไงเราก็มีมังกรอยู่แล้วมังกรเนี่ยจากกำลาบ อุ้ยดูดิ ดูดิมันอลังการมาก ตื่นเต้น อุ้ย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  โอ้แต่ตื่นเต้นกับการสู้บอสเท่มากเลยอะ นี่ไงมังกรมังกรพ่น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 น้ำแข็งกัดกินน้ำแข็งกัดกินไปหนึ่งที ยังมองอยู่ ยังมองผมอยู่พ่นพิษได้ด้วย โอ้โห มันพ่นพิษได้ว่ะ พิษร้ายทำลายหัวใจ พิษร้ายทำลายหัวใจขอเข้ามาหน่อยจะเป็นไรไปอุ้ย รุนแรงและหนักหน่วงเฮ้ยนี่ไม่รู้ไหวไหมลูก ไหวไหมลูก ไหวไหมลูกนี่ไม่รู้ โอ้โหเป็นไงเอามังกรพ่นไฟเล่นเฮ้ยผมว่าเราลองเอาหอกมาปาดดูดีกว่าไหม เผื่อว่าหอกมันจะแรงนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าหอกมันจะแค่ไหนเชียววะ ว้าวหอกเทพเจ้า ไอ้ไงอ๋ออันนี้ใกล้อันนี้ใกล้ โอ้ บอสตัวนี้คงไม่น่ายากหรอกมั้งเพราะว่า หอกมันโกงเกินน่ะ หอกมันเทพขนาดนี้จะแพ้ได้ไงวะ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าลิมิรุน่าจะอาการหนักนะครับดูจากทรงแล้วลิมิรุเหมือนกับว่าเฮ้ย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 นี่อีกหนึ่งที อีกหนึ่งทีแค่เล่นหอกก็ไม่น่าแพ้แล้วมั้ง <laughs> เออ หอกเทพเจ้า โอ้ลิมิรุ อดทนไว้ ลิมิรู้ลิมิรู้ กดปุ่มเดียวก็เฟี้ยว ได้โอ้โห easy เกิน นี่บอสหรือบอสหรืออะไรเนี่ยอ่อนขนาดนี้ นี่ไง พฤกษาสะบั้นอสุรา โอ้โหกระจอกกระจอกมาก โอ้โห ตาย <laughs> ลิ้นห้อยเลย เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า อีกแล้วเหรอ ไม่เบื่อบ้างเหรอ กับการที่ เอ่อ ทำเป็นสอง stage น่ะ งูคอหักแล้วครับ เฮ้ย หรือว่าแกคือ ผู้พิพากษาไร้ขาดอย่างนั้นเหรอ ย่อมได้ ย่อมได้อะไรของแกวะ ฉันก็ย่อมได้เหมือนกัน วิชานี้มัน โอโรจิมารุ ว่าแล้ว มึงชักดาบมาใช่ไหม แล้วมันจะสักแค่ไหนกันเชียวฮะ แกน่ะ ดาบที่แกมีน่ะ มันยังไม่ได้ครึ่งหอกของฉันด้วยซ้ำว่ะ เจ้า ต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกับราชันอสรพิษ ปัญญาอ่อน ฉันไม่มีวันเป็นพวกเดียวกับแกหรอกนะ มันจะสักแค่ไหนกันเชียวกับการเจอบอสที่ pattern เดิมๆซ้ำสองนะฮะ เจ้าอาวุธนี้ว่ะ จ้วงแทงจ้วงแทงกดปุ่มเดียวก็ จ้วงแทงโอ้โหนี่บอสจริงหรือสาบานจ้วงแทงจ้วงแทงปุ่มเดียวปุ่มเดียวเท่านั้นกดแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น พักแป๊บหนึ่งกินยาก่อน เพิ่ม stamina แล้วเราก็ทำการ buff damage ด้วย buff ให้ตีแรงขึ้น จากนั้นเราก็เริ่มทำการกดปุ่มเดียว เอ้า มันออกไปแล้วอ่ะ มันถอยไปไกลว่ะ นี่ไม่รู้ไหวไหม นี่ไม่รู้ มันทำลิไม่รู้เราขอเอาคืนอย่าทำ อย่าทำสลามของฉันไอ้เจ้าโง่ ไร้ขาดผู้ลบหลู่เทพเจ้าแกน่ะบังอาจมาลบหลู่ฉันฉันน่ะคือคนที่จะขึ้นเป็นเจ้าแห่งเอลเดนนี่ไงโอ้โหกดปุ่มเดียวไม่ไม่ต้องกดอะไรแล้วงานเนี่ยมันง่ายเหลือเกินนี่บอสจริงๆใช่ไหมฉันขอถามแกอีกคำว่าแกเป็นบอสใช่ไหมฮะฉันขออีกสักทีขออีกทีขออีกที มันจริงๆกดปุ่มเดียวกดปุ่มเดียว กดปุ่มเดียวกดปุ่มเดียวแล้วขออีก นี่ไง พักกินยาแป๊บนึง กดกินผิดขวดแป๊บนึงกินผิดขวด ฉันให้โอกาสแก ได้ไล่ลำ เพราะฉัน จะกลืนกินขานกสีทอง เอากดผิดปุ่มโทษ โทษที กดผิดปุ่ม ทำอะไรของแกไอ้เจ้าโง่ จับไปซะ แล้วแกก็จง จับไปซะ แล้วแกก็ โอ้ยโอ้ชาร์จนานไปหน่อยชาร์จนานไปหน่อย อะไรอะไร แล้วแกจง ดับไปซะ ไลขาดผู้ลบหลู่เทพเจ้า เจ้าช่วย <laughs> บอสอะไรง่ายขนาดนี้ มหาลูไลขาด ไม่ว่าใครก็ กักขังข้าไม่ได้แต่ฉันฆ่าแกทิ้งไปแล้วไอ้เจ้าโง่เอ้ย ความทรงจำของราชาผู้ลบหลู่นี่คือบอสที่ง่ายที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา <laughs> มันคือบอสที่ง่ายที่สุด คุณผู้ชมดูภาพนี้สิครับสวยมากเลยอะ chandelier ข้างบนน่ะ พร้อมกับตัวผมที่กำลังทำท่าเตรียมฟิวชั่นในดราก้อนบอลอยู่ <laughs> เออต้องบอกว่าเป็นบอสที่สู้แล้วมันมากๆเลยอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้หอกเทพเจ้าด้วยแหละเราคือ God Eater ไงผู้กลืนกินพระเจ้า ต้องบอกเลยว่าเป็นบอสที่น่าจะเก่งเอาเรื่องอยู่แต่ว่าพอเจอกับพลังหอกเข้าไปก็กลายเป็นว่ามันง่ายมากๆเลยอ่ะโอเควันนี้การบุกคฤหาสน์ภูผาเพลิงแล้วก็เอาชนะผู้พิพากษาไลขาดนะครับก็คงจบลงแค่นี้แหละ กับทิวทัศน์ที่งดงามเช่นนี้ วันนี้รายการซาวาดะ ยอดนักดองคงต้องขอเตรียมตัวลาไปก่อนแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากช่วยกันแชร์คลิปด้วยแล้วกันนะครับจะได้มีคนเข้ามาดูเยอะจะได้มีตังค์กินข้าว <laughs> โอเค เดี๋ยว part หน้าเราเตรียมตัวไปบุกที่พฤกษาทองกันดีกว่าวันนี้ขอเตรียมตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมไปละเจอกันบิลิบิลิ